แทงออกไปนะครับ ม้วนเข้าหาตัวอีกอันนึงไม่ต้องช่วยนะเราก็โอบไปปาดเห็นไหม นั่นแหละ สัมผัสเมื่อไหร่ล็อกได้ทันทีนะครับนี่คือเมื่อเรามีความเข้าใจของท่าล็อกวันนี้ นะ วันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ เกี่ยวข้องกับการล็อก นะครับหรือว่าการควบคุม นะครับ การ control คือการควบคุมอีกฝ่ายหนึ่งให้อยู่ในลักษณะที่เราต้องการนะครับในเรื่องของการป้องกันตัวนะ ดังนั้นเนี่ย ในการป้องกันตัวเองนะครับ การต่อสู้เนี่ยจะแบ่งออกเป็นลักษณะของการยืนสู้ นะครับการนั่งสู้แล้วก็นอนสู้ ปัจจุบันในส่วนของการ ล็อกเนี่ยนะครับหรือว่าการควบคุมเนี่ยการ control จะเป็นเน้นอยู่ในเรื่องของการจะเป็นเน้นอยู่ในเรื่องของการนอนสู้ เราจะเห็นเยอะในกีฬานะครับในกีฬาไม่ว่าจะเป็นยูโดยูยิตสึหรือว่า MMA นะครับที่สู้กันในกรง เมื่อผ่านขั้นตอนของการยืนสู้ นั่งสู้ไปแล้วอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยโดยเฉพาะการยืนสู้การเตะการชกการต่อยอะไรต่างๆพวกนี้ก็จะมีเข้าสู่ขั้นตอนของการ takedown และเข้าสู่ขั้นตอนของการล็อกเพื่อปิดเกม ทำไมถึงทำอย่างนั้นได้ต้องแยกออกเป็นนะครับต้องแยกออกเป็น2ลักษณะ ในรูปแบบของกีฬา การต่อสู้โดยส่วนใหญ่จะมีกฎกติกาจะมีกรรมการเพราะฉะนั้นเนี่ย เราสะดวกที่จะล็อกตอนไหนโอกาสเปิดช่องตอนไหนเราทำได้เลยนะครับไม่ต้องคอยพะวงกับการที่เราจะโดนรุมโดนทำร้ายด้วยอาวุธ แต่ในเรื่องของ real fighting หรือว่าการป้องกันตัวในเชิงของภัยสังคมนะครับหรือในเชิงของการเอาตัวรอดแล้วเนี่ย การล็อกจะยังทำไม่ได้ในทันที นะครับการ ควบคุมจะยังทำไม่ได้ในทันทีไม่ว่าเราจะ ถนัด submission หรืออะไรต่างๆยังทำไม่ได้ในทันที ถ้าจะทำก็ทำได้เพียงแค่ฉาบฉวย แล้วต้องรีบลุกนะครับเพราะว่าการป้องกันตัวนะครับ ในเชิงของการเอาตัวรอดเนี่ย นะ การล็อกจะทำได้เพียงแค่กรณีเดียวนะครับคือ 1 ตัวต่อตัว นะและในชีวิตเนี่ยตัวต่อตัวเนี่ยจะมียากมากนะครับยกเว้นนักสู้เจอกันจริงๆนะครับหรือ เหลือเป็นคนสุดท้าย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการต่อสู้จริงๆเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เข้ามาเกี่ยวข้องมากมายนะครับอย่างเช่น การรุม หรือ อุปกรณ์ในการต่อสู้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นมีดไม้ปืนหรือสิ่งของต่างๆพวกนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการล็อกตัวเนี่ยเป็นต้นเมื่อวานผมเพิ่งดูคลิปใน Facebook มานะก็เห็นลักษณะนี้นะครับเป็นกลุ่มวัยรุ่นนะครับขอวัดกันแบบตัวต่อตัวพอ take down อีกฝ่ายหนึ่งได้อีกได้นะครับพอ take down อีกคนหนึ่งได้ เพื่อนเขาก็เข้ามาช่วยนะเตะเปรี้ยงเดียวร่วงหลับ ตาค้างเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การล็อกเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแต่ เราจะต้องใช้ให้มันถูกโอกาสถ้าเป็นกีฬาเราสามารถที่จะทำได้ทันที แต่ถ้าเป็นในลักษณะของการเอาตัวรอดในเชิงของภัยสังคมหรือ real fighting เนี่ยนะครับเราจะทำได้ก็ต่อเมื่อ1ตัวต่อตัวจริงๆ2เหลือเป็นคนสุดท้ายเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่การล็อกถามว่าสำคัญไหมสำคัญมากๆนะครับ การล็อกคือหนึ่งในพื้นฐานสำคัญนะครับที่ผมจะให้นักเรียนเนี่ยนักเรียนใหม่เนี่ยฝึก นะเป็นองค์ประกอบเลยนักเรียนใหม่จะต้องเรียนรู้อะไรบ้างนะ1การปัดป้อง2การหลบหลีก3การใช้ขา4นะครับการล็อกหรือการควบคุม นะครับหรือว่า ล็อก control 5การล้มหรือการ save ตัวเองนี่คือหนึ่งในพื้นฐานสำคัญที่นักเรียนใหม่จะต้องทำให้ได้แต่ปัจจุบันผมเพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ movement control นั่นก็คือการควบคุมการทรงตัวซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยก็เน้นแทรกเข้าไปแต่ปัจจุบันเนี่ยฝึกเป็นกิจจลักษณะเลยในเรื่องของ movement control เรียกว่าการควบคุมการทรงตัว เอาล่ะทีนี้เข้ามาสู่ในเรื่องของการล็อกนะครับหรือการควบคุมเนี่ย โดยทั่วไป นะครับโดยทั่วๆไป เขามักจะฝึกกันเป็นท่าเป็นทางเป็นเทคนิคแหละนี่เขาเรียกว่าเทคนิคการล็อกนะครับไม่ว่าจะล็อกแขนล็อกขาล็อกอะไรต่างล็อกได้หมดนะครับ แต่ นะครับหลักๆของมันในเรื่องที่เกี่ยวกับการล็อกมีเพียงแค่4ลักษณะ4ลักษณะเท่านั้นและ4ลักษณะตรงนี้เรียกว่าหัวใจของการล็อกผมเองก็ใช้เวลาอยู่ในเรื่องของการศึกษาค้นคว้าตรงส่วนนี้ ในระหว่างที่เรียนรู้อย่างเป็นทางการนะครับกว่า 20 ปีนะครับจึงพบว่าการล็อกโดยส่วนใหญ่นะครับมีอยู่เพียงแค่4ลักษณะเท่านั้น นะครับนั่นก็คือ ลักษณะนี้ เราจะล็อกตรงส่วนไหนก็ได้ของร่างกายเช่นเราล็อกคอนะเราก็จะเห็นในท่า choke นะในมวยปล้ำใน MMA จะเยอะนะครับท่า choke ทำให้หลับนะ สอง ในลักษณะนี้นะครับการล็อกในลักษณะนี้เนี่ยเราจะเห็นเยอะในการบิดเห็นไหมบิดคอเปรี้ยงศอกกลับหัวคอบิดอย่างนี้เลย นะครับหรือเตะก้านคอคอบิดอย่างนี้เลยนะ แต่เราจะเห็นในลักษณะอื่นอีกไหมในไอคิโดนะครับในไอคิโดฮับคิโดนะครับหรือการทุ่มในยูโดในลักษณะเหวี่ยงทุ่มด้านข้างก็คือการล็อกลักษณะนี้ทั้งนั้น นะครับลักษณะที่3นะคือลักษณะนี้ ลักษณะเนี้ยเราจะไม่ค่อยได้พบเห็นบ่อย เป็นลักษณะที่ มีประสิทธิภาพมากแต่ทำค่อนข้างยากแต่เราก็เคยเห็นมาบ้างในหนังในภาพยนตร์ซึ่งโทนี่จาเคยทำหาช้างทั้งเรื่อง ช้างกูอยู่ไหน นะครับ นี่คือลักษณะที่3ถามว่าลักษณะที่3ใช้ยากไหมไม่ยากครับถ้าเราเข้าใจนะครับไม่ยากเลยนะ แต่ถ้าเราไม่เข้าใจก็ถือว่าเป็นเรื่องยากคอก็ล็อกได้ลักษณะที่3เห็นไหมลักษณะนี้นะครับเราจะเห็นการล็อกลักษณะนี้คล้ายๆกับท่ากิโยตินหรืออะไรต่างๆหรือถ้าเป็นการล็อกข้อเท้าก็เป็น ankle lock นะครับหรือ heel hold อะไรต่างๆพวกนี้นะครับคือลักษณะที่3ทั้งนั้นนะลักษณะนี้ทั้งนั้นแล้วแต่ว่าเราจะเอาไปใช้ในส่วนไหน นะอย่างเช่นเราล็อกลักษณะเนี่ยเห็นไหมก็ใช้เป็นถ้านี่คือข้อเท้าก็ล็อกเป็นแบบ heel hold ได้ นะครับเป็นต้น <coughs> ลักษณะที่4ลักษณะนี้เนี่ยเราจะเห็นเยอะมากในยูโดในยูยิสึเพราะเป็นลักษณะคันงัดคันดีดนะลักษณะของคันงัดคันดีด นะครับ <coughs> เราจะพบเห็นเยอะในยูโดในยูยิสึนะครับเพราะว่าต้องเน้นการงัดนะยกให้ลอย ตุ่มและทุ่มลงไปนะครับจะลอยจะเอียงจะเฉียงไปทางไหนได้ทั้งนั้นนะครับเพราะว่าในหลักการทุ่มเนี่ยมัน มีเทคนิคมีทักษะของมันมีรูปแบบของมันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการล็อกเนี่ยมันมีหนีไม่พ้นใน4ลักษณะตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นการฝึกเนี่ย ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ไปดูกันในรูปแบบของการ <coughs> ฝึกง่ายๆนะครับการล็อกจะประกอบด้วย2ลักษณะ2รูปแบบนะครับ1ท่าล็อกท่าล็อกก็เปรียบเสมือนหน้าตาของเรา นะผมหน้าตาอย่างนี้ท่าล็อกก็ต้องจำให้ได้ว่าหน้าตามันเป็นยังไง2ท่าแก้ ท่าแก้เนี่ยเมื่อเราล็อกเขาได้หรือ เราล็อกเขาไม่ได้เราก็อาจจะถูกล็อกเพราะฉะนั้นท่าแก้จะเอาไว้แก้เกมไว้พลิกสถานการณ์นั่นเองนะครับเอาละไปกันอย่างรวดเร็วนะท่าล็อกนะนี่คือลักษณะที่1ล็อกส่วนไหนก็ได้ที่เราต้องการจะล็อกนะก็พับลงไป นะครับฝึกผ่านข้อมือได้โดยตรงนะครับลักษณะที่2นะคือลักษณะนี้นะครับเลือกเอาเลยว่าจะทุ่มไปทางไหนเอียงซ้ายหรือเอียงขวาได้ทั้งหมดลักษณะที่3นะเป็นลักษณะการงัดใครที่โดนท่านี้เข้าไปสุดทุกคนนะครับจะเจ็บมากนะครับเพราะว่ามันเป็นท่าที่ผิดธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้น มันจะมีประสิทธิภาพอย่างเช่นถ้าเราฝึกผ่านข้อมือตรงนี้ก็จะตึงมากนะครับฝึกล็อกคอตรงนี้ก็จะตึงมากใช่ไหมเป็นต้นหรือล็อกข้อเท้านะครับ ankle lock heel hold lock อะไรต่างๆพวกนี้ leg lock เนี่ยคือลักษณะนี้ทั้งนั้น นะครับแล้วไปลักษณะที่4นะในยูโดยิสึเราก็จะเห็นการยกการงัดการทุ่มนี่คือลักษณะที่4เห็นไหมยกปึ้ง ในคาราตรงคาราเต้จริงๆมันมีอยู่ทุกวิชาแหละเพียงแต่ว่า วิชาไหนที่จะเน้นบ่อยผมก็จะเอามาพูดให้ฟังนะครับต่อไปนั่นคือท่าล็อกนะครับ1 2 3และ4ต่อไปท่าแก้ นะท่าแก้ ถ้าแก้ในแต่ละลักษณะเนี่ยจะมี เอฟเฟกต์นะครับเมื่อเรากดนะครับในตำแหน่งต่างๆมันจะมีเอฟเฟกต์ไม่เหมือนกันเช่นลักษณะที่1นะก็อยู่ตรงบริเวณนิ้วชี้ตรงส่วนนี้นะครับถ้าเรากดตรงส่วนอื่นมันไม่เจ็บหรอกเจ็บบ้างก็จะน้อยมากเพราะฉะนั้นตรงนิ้วชี้ตรงนี้นะครับมันจะมีผลต่อเส้นเอ็นนะครับข้อต่อโดยตรงนะเรากดเลยกดตรงตำแหน่งนี้นะครับใช้ส่วนถ้าเราฝึกเองใช้ส่วนที่หนากดลงไปแต่ถ้าเราเข้าใจแล้วเราจะล็อกเราจะกดกับตรงส่วนไหนนะได้ทั้งหมด มันเจ็บทั้งหมดนะครับเป็นต้น ลักษณะที่1นะครับ1นะแก้1หมุนเข้าหาตัวเราวนขึ้นไป กดอีกข้างหนึ่งในตำแหน่งเดียวกันนะครับนะ1แก้1นะวนกลับมาหาตัว1แก้1เห็นไหมเป็นต้นนะครับต่อไป1ไป2นะให้หมุนออก นะ1ไปออกหมุนออกอย่างนี้แล้วเลื้อยไปเหมือนงูเลยเลื้อยไปจับตรง อุ้งมือจับตรงอุ้งมือเลื้อยไปจับตรงอุ้งมือ นะครับ4นิ้วชิดกันนี่ คีบไว้เฉยๆไม่ต้องไปบีบไม่ต้องไปจิกอะไรทั้งสิ้นนะแล้วถ้าอยากให้เจ็บก็หมุนนี่เห็นไหมก็เจ็บเองนะครับต่อไป2แก้2นะ เหยียดออกไปเหมือนกัน แล้วดันหัวแม่โป้งของเขาออก ฟึบมันจะเป็นลักษณะนี้ไม่เอาออกก็หักนะครับไม่หักก็เคล็ดนะแล้วมันก็จะหลุดพอหลุดปั๊บเราก็เลื้อยมาเหมือนงูเหมือนกัน เลื้อยไปอย่างนี้เลื้อยไปจนถึงหัวแม่โป้งของเขาเนี่ยเลื้อยไปอย่างนี้เลื้อยไป จับหัวแม่โป้งคีบไว้อย่างเงี้ยเห็นไหม คีบไว้อย่างนี้นะครับไม่ต้องไปจิกไม่ต้องไปกดอะไรทั้งสิ้นเห็นไหมลักษณะที่2ถ้าต้องการให้เจ็บก็แค่บิดออกไปนะเหวี่ยงใช้การเคลื่อนที่เข้าไปช่วยนะครับนี่คือลักษณะที่2ต่อไปลักษณะที่3นะ ม้วนนะครับม้วนออกไปนะครับหมุนเข้าหาตัวก่อนนะ แล้วม้วนออกไป นะครับ แล้วเลื้อยมาอย่างนี้เลื้อยโอบไปอีกข้างก็ให้อยู่เฉยๆไว้ เป็นเปรียบเสมือนกับอีกคนเขาก็ไม่ช่วยเราหรอกเพราะฉะนั้นเราต้องทำทุกอย่างเพื่อตัวของเราเองถ้าต้องการให้เจ็บก็งัดขึ้นแล้วโยกลงนะงัดขึ้นแล้วโยกลงเห็นไหมก็จะยิ่งเจ็บตอนลงนี่แหละ วิธีแก้นะครับแทงออกไป เวลาแทงจริงมันไม่ค่อยมีแรงหรอกต้องส่งตัวส่งแรงเข้าไปอย่างนี้ส่งตัวส่งแรงเข้าไปอย่างนี้นะครับแล้วม้วนเข้าหาตัว นะ แล้วใช้หลังมือเรานั่นแหละหรือส่วนไหนก็ได้พลิก นะครับก็เรียกต้องจัดแขนเขาให้ได้ตามลักษณะนะของท่าล็อกนั้นๆนะแล้วโอบนะแล้วไหลออกมา รวบเข้าไปเห็นไหม หมุนขึ้นก็จะได้ท่าล็อกแต่ยังไม่เจ็บมากจนกว่าเราจะหมุน นะ เห็นไหมเราจะหมุนในลักษณะนี้ <coughs> ต่อไป3ไป4ก็แทงออกไปฟึบ นะครับแล้วม้วนเข้าหาตัว ปาดเหมือนกับเรา จะพนมมือนั่นแหละจะไหว้พระนั่นแหละเหมือนกันเลยนะ ทำให้เจ็บก็คือโยกไป งัดกับลำตัวเห็นไหมเป็นต้น แทงออกไปนะครับ ม้วนเข้าหาตัวอีกอันนึงไม่ต้องช่วยนะเราก็โอบไปปาดเห็นไหม นั่นแหละเห็นไหมเป็นต้นนี่คือ4ลักษณะ นะครับของท่าล็อก และก็ท่าแก้นะครับมันเป็นหัวใจของการล็อกนะครับนะปกติใน4ลักษณะตรงนี้ผมทำคลิปออกมาบ่อยๆแต่ว่าจะเป็นเรื่องของการเสริมทักษะความรู้นะครับและก็เอาการล็อกทั้ง4ลักษณะเนี่ย มาใช้ในเรื่องของการ บำบัดโรคของออฟฟิศซินโดรมพวกนิ้วล็อกอะไรต่างๆนะเวลาเราทำบ่อยๆนะครับ กล้ามเนื้อตรงนี้เส้นเอ็นตรงนี้มันก็จะคลายตัวนะครับทั้งข้อมือเลยอย่างเช่นนะเราทำ1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4นะครับนี่คือท่าล็อกนะครับท่าแก้ก็1แก้1นะแก้1 1ไป2 2แก้2 2ไป3 3แก้3 3ไป4 4แก้4เห็นไหมทำบ่อยๆนะครับมันก็จะทำให้ เราก็จะมีความคุ้นชินมีความคล่องตัวหยิบจับนะ สัมผัสเมื่อไหร่ล็อกได้ทันทีนะครับนี่คือเมื่อเรามีความเข้าใจของท่าล็อกถ้าเรามีความเข้าใจแบบนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องฝึกเทคนิคเฉพาะทางมากนะครับไม่จำเป็นต้องฝึกเทคนิคต่างๆมากมายเพราะเทคนิคเนี่ย นะครับเมื่อเราเข้าใจคนอื่นก็เข้าใจแต่ถ้าเราเข้าใจเรื่องของการล็อกนะครับ เราจะล็อกแบบไหนส่วนไหนก็ได้ล็อกหูล็อกตาล็อกจมูกล็อกปากล็อกคางล็อกคอล็อก <coughs> ข้อต่างๆของเราล็อกได้หมดนะครับล็อกส่วนใหญ่ล็อกชิ้นใหญ่ไม่ได้ก็ล็อกชิ้นเล็กนะล็อกชิ้นเล็กแค่ไหนก็เลือกเอาเลยนะล็อกเอาเหมือนเราหักนี่เห็นไหม เหมือนกันนะครับบิดเอาล็อกเอา นะครับเอาละสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นตัวช่วยสำหรับนักเรียนออนไลน์นะครับเพราะว่าปกติถ้าเป็นการเรียนแบบออฟไลน์ที่โรงยิมเนี่ยก็จะต้องอธิบายกันแล้วก็ฝึกกันทันทีตอนนั้นแต่ว่าในการเรียนออนไลน์เนี่ยไม่มีตัวช่วยในลักษณะของครูอธิบาย ไม่มีครูอยู่ใกล้ชิดนะครับอยู่ใกล้ตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคการดูคลิปตรงนี้เป็นตัวประกอบก็เป็นตัวช่วยอีกทางหนึ่งแต่นอกจากว่าการเรียนออนไลน์เราเนี่ยจะมีตัวช่วย2อย่างนะครับก็คือ1ดูคลิปแบบนี้2เป็นตัวเสริมนะ2ก็คือไลฟ์สดกับครูนะครับก็สอนกันตอนนั้นนะครับนี่คือการเรียนออนไลน์ของทาง NC Thailand เอาละเจอกันในห้องเรียนนะครับห้องเรียนออนไลน์สำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ หวังว่าคลิปเมื่อกี้เนี่ยก็คงจะทำให้เราได้ความรู้ได้ความสนุกและก็ เข้าใจเรื่องของการป้องกันตัวการป้องกันภัยสังคมมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าถูกอกถูกใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามนะครับ เพื่อให้เราได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่อง NAKZOOH ด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ